สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาร้านข้าวเหนียวหน้าไก่ข้าวเหนียวหน้าหมูนะครับห่อละ20 บาทที่ตลาดศรีเจริญลำนารายณ์นะครับ ร้านนี้ครับข้าวเหนียวหน้าหมูข้าวเหนียวหน้าไก่ทอดข้าวเหนียวหน้าไก่รวน หน้าหมูแผ่นหมูฝอยมีหมดครับห่อละ20 บาทเองครับ ให้เยอะห่อเดียวอิ่มครับ ร้านนี้ อยู่ตรงทางเข้าตลาดศรีเจริญนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ห่อละ20 บาทครับ2อย่างก็20 บาทนะครับ ให้เยอะมากครับร้านนี้
เอากี่ห่อครับผม
จะทอดกันใหม่ๆเลยนะครับ
สั่งไว้แล้วเดี๋ยวสายๆผมมาเอาได้ไหม
สายสายเหรอ
ใช่ประมาณสัก7:30
ได้ครับพี่
อ่าเป็นไก่กับแผ่นครับ
เป็นไงครับน่ากินไหมครับ
เอาอะไรครับผม
นั่นแหละที่นี่อย่างหนึ่งแล้วก็นี่อย่าง
อันนี้อย่างเดียว
สองห่อครับนี่อย่างหนึ่งแล้วก็นี่ห่อหนึ่ง
อันนี้ห่อเดียวเนาะ ครับ อย่างเดียวห่อนึงเนาะ
เอานี่
ครับผมแป๊บนึงครับ
อันนี้น้ำพริกเผาเหรอคะเอาด้วยเกะกะเอาไว้นี่แล้วอย่าให้แกเอาไว้นะดีเหลืออยู่อันเดียว
ได้แล้วครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับและร้านนี้ก็มีขนมปังแซนด์วิชพวกขนมปังขายด้วยนะครับ มีทั้งข้าวเหนียวหน้าหมูหน้าไก่ ขนมปังแซนด์วิชขายยามเช้านะครับเขาจะขายยามเช้านะครับ
ครับผม เอาไหนนะ
นี่กับนี่ค่ะ
ง่ายนะผม <laughs> นะครับ
ค่ะ เวลาคิดตังค์คิดไอ้นี่เข้าไปด้วยนะ
จ้า
เท่าไหร่คะ
40ครับ
ได้แล้วครับท่านผู้ชม 20 บาทครับห่อหนึ่ง นี่คือข้าวเหนียวหน้าหมูแผ่นนะครับ 20 บาทครับ ส่วนนี้คือข้าวเหนียวหน้าไก่ทอดไก่ล้วนนะครับ 20 บาทก็อิ่มได้